สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็มาตามรอยเครื่องยา พิกัดยาที่เรียกว่าแก่นจันทน์ทั้งห้าหรือจันทน์ทั้งห้ากันต่อ นะคะ ในสองคลิปที่แล้ว episode หนึ่งกับ episode episode หนึ่งจุดหนึ่ง กับ episode หนึ่งจุดสอง เราพูดถึง จันทน์ต้นแรกที่เป็นจันทน์ดั้งเดิมที่นำเข้าจากประเทศอินเดียที่เรียกว่าจันทน์หอมอินเดียหรือจันทน์หอมหิมาลัยกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงจันทน์หอมที่มีในประเทศไทย แต่ชื่อไปชื่อว่าจันทน์หอมพม่ากัน จันทน์หอมตัวนี้ มีหลายชื่อนะคะ เช่น จันทน์ชะมด อย่างทางโคราชเนี่ยเรียกจันทน์ชะมด แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นการเรียกแต่ดั้งแต่เดิมหรือว่า เพิ่งมาเรียกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอไปถึงเรื่องเครื่องยาเราจะเห็นความ เห็นข้อสงสัยหลายๆอย่างเกี่ยวกับเครื่องยาจันทน์ทั้งห้านะคะ เรียกจันทน์หอมตัวนี้เรียกว่าจันทน์ชะมด แล้วก็เรียกว่าจันทน์ขาว เรียกว่าจันทน์พม่า ซึ่งทำให้เราสงสัยมาก คือที่นำเข้าจากอินเดียเราก็เข้าใจได้เนาะ เรียกจันทน์หอมอินเดียหรือจันทน์หอมหิมาลัย แต่ต้นเนี้ยมีขึ้นในประเทศไทย แต่ทำไมกลายเป็นจันทน์หอมพม่า พอเป็นถึงชื่อไทยจริงๆ กลับไปเรียกจันทน์ชะมด ซึ่งสร้างความสับสนในใจเราพอสมควร เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆแกะแกะกันไป แต่อันนี้เราไม่รู้คำตอบนะคะ ว่าทำไมถึงชื่อจันทน์หอมพม่า แน่นอนแหละ อาจจะเป็นว่าหลังจากที่ไม้นำเข้าจากอินเดียหายาก หรือมีราคาแพง เราก็อาจจะนำเข้าจาก พม่าหรือเปล่า แล้วสุดท้ายมันก็เป็นสายพันธุ์ที่มีอยู่ในเมืองไทย มันก็เลยยังคงเป็นจันทน์หอมพม่าหรืออะไรยังไง ผู้รู้ช่วยอธิบายทีนะคะ ว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าจันทน์หอมพม่าทั้งที่พบในเมืองไทย ต้นนี้เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ หูใบรูปใบหอกยาว ห้าถึงเจ็ด เซน หูใบหูใบ มันน่าจะเป็นใบรูปใบหอกเฉยๆเนาะ ร่วงเร็ว ใบเรียงเวียน ใบเรียงเวียนคือเขา จะไม่ได้ออกตรงกันข้ามอะค่ะ ออกเรียงเวียนสลับ รอบต้น ตัวนี้อาจจะไม่ได้สวยนัก <laughs> แต่ก็ต้นใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้ ใบเป็นรูปไข่หรือรูปขอบขนาน โคนเว้าตื้นเบี้ยวเล็กน้อย คือโคนใบเขาอะจะไม่ได้เสมอภาค จะมีความเบี้ยวเบี้ยว แล้วก็เว้าตื้น เว้าตื้นก็คือเว้าเข้ามาข้างในเล็กๆนะคะ แล้วก็สองข้างจะไม่เท่ากัน จะเบี้ยวเล็กน้อย นี่คือลักษณะของคำว่าเบี้ยวเล็กน้อย ขอบเรียบหรือจักฟันเลื่อยเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ จริงๆเท่าที่เราเคยเห็นนะ มันไม่ได้ถึงกับเรียบเรียบเลย แต่ว่ามันก็จะเป็น ฟันเลื่อยเล็กๆ เนี่ยค่ะ ตื้นๆ เรียกว่าเป็นจักตื้นๆ เส้นโคนใบข้างละ หนึ่งถึงสอง เส้น เส้นโคนใบ ทำไมถึงใช้คำว่าเส้นโคนใบ ทำไมไม่ใช้คำว่าเส้นใบทั้งหมดไปเลย เส้นโคนใบข้างละ หนึ่งถึงสอง เส้น พิจารณาตามกันไปนะคะ ก้านใบยาว ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ช่อดอกแยกแขนงยาวได้ถึง สิบห้า เซน ก้านดอกยาวประมาณ ห้า มิลลิเมตร ดอกมีสีขาว ห้า กลีบ เรายังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยปลูกจนโตจนถึงกับ เห็นเขานะคะ ผลมีปีกเดียวเมื่อแห้งแล้วไม่แตก มีลักษณะเป็นทรงรียาว หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซน เป็นปีก ปีกยาว สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตร แล้วก็ปลายปีกมน ไม้ชนิดนี้พบที่อินเดียและพม่า อันนี้ก็คงเป็นที่มาของชื่อเนาะ ส่วนในไทยก็พบนะ พบทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ ภาคกลางที่จังหวัดสระบุรี และภาคใต้ที่จังหวัดพระนครศรีธรรมราช ขึ้นตามป่าดิบชื้นและป่าดิบแล้งที่เป็นหินปูนความสูง ความสูง สิบถึงหก เอ้ย ขอโทษค่ะ ความสูง หนึ่งร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ เมตร ความสูงที่ว่าเนี่ยคือความสูงจากระดับน้ำทะเล คือการวัด พื้นที่ของต้นไม้อะค่ะ เขาก็จะวัดเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเล แก่นมีน้ำมันหอมระเหย สายพันธุ์ของเราของที่ร้านนะคะ จะเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในเขตของรอยเชื่อมต่อ ทาง สระบุรีมาจนถึงโคราช เพราะว่าในเขตเนี้ยจะมีเขาหินปูนที่ค่อนข้างมากแล้วไม้พวกเนี้ยชอบขึ้นตามเขาหินปูนนะคะ สายพันธุ์นี้ก็ เก็บมาจากเขาหินปูนเหมือนกัน จากข้อมูลของกรมป่าไม้นะคะ ต้นจันหอมเป็นไม้ที่ใช้เวลาเจริญเติบโตค่อนข้างนาน ไม้ที่โตเองตามธรรมชาติต้องใช้เวลาน่าจะประมาณ ห้าสิบ ปีถึงจะออกแก่นได้ คือส่วนที่เขาใช้จริงๆจะเป็นส่วนของแก่น แก่นไม้นะคะ ไม่ใช่เนื้อไม้ ไม่ใช่กระพี้ ไม่ใช่เปลือก แต่ต้องใช้แก่น คือส่วนที่อยู่ตรงกลางสุดของไม้แล้วก็มีความแข็งที่สุด เพราะเมื่อมีเนื้อไม้แล้วจะเป็นเนื้อไม้ที่แข็งมาก คือแก่นของเขาอะเนาะ ซึ่งไม้ที่นำมาใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพส่วนใหญ่จะมีอายุร้อยปีขึ้นไปแทบทั้งนั้น แล้วก็ต้องเป็นไม้ที่เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติ เจ้าหน้าที่อุทยานป่าไม้นะคะ ก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูลของไม้ ไม้จันทน์หรือจันทน์พม่าหรือจันทน์ชะมดเนี่ยในทั่วทั้งพื้นที่โดยเฉพาะที่ป่ากุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะ คือจะเก็บบันทึกข้อมูลของไม้แต่ละต้นเอาไว้ทั้งหมดว่ามีระยะการเจริญเติบโตเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง เพราะฉะนั้นพอมีงานเกี่ยวกับพระราชพิธี ก็จะทราบข้อมูลแน่ชัดว่าสา- สามารถไปหาไม้จันหอม ต้องเป็นไม้ตามจันหอมที่ยืนต้นตายหรือตายพายเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอามาใช้ได้ แล้วความที่เขาสำรวจข้อมูลเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถทราบได้อย่างแม่นยำว่าจุดไหนที่มีต้นจันหอมที่มีอายุที่เหมาะสมแล้วยืนต้นตายพายอยู่ ก็คืออายุเขาประมาณร้อยกว่าปีเขาก็จะเริ่มยืนต้นตายพาย ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเราคงรู้จักกรุงเวียงจันทน์ เวียงจันทน์เนี่ยสะกดด้วยจอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารนอหนูกะลันนะคะ ชื่อของเวียงจันทน์เนี่ยได้มาจากชื่อของไม้จันทน์ มีนิทานกำกับไว้ซึ่งนิทานอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีมาแล้ว เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ในตำนานอุรังคธาตุซึ่งเป็นเอกสารเก่าแก่สำคัญมาก ของบ้านเมืองดั้งเดิมที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขง ในตำนานระบุว่ามีชาวนาคนหนึ่งชื่อบุรีจันทร์เป็นชายผิวดำร่างใหญ่ มีใจเป็นกุศลชอบทำบุญทำทาน มีอาชีพทำนาอยู่บริเวณที่ได้ชื่อภายหลังว่าหนองคันเทเสื้อน้ำ คัน คันแทแปลว่าคันนา เสื้อน้ำแปลว่าผีน้ำ ด้วยบุญญาธิการบรรยาบรรดานาคกับเทวดาพากันเนรมิตเวียง เวียงก็คือวังหรือเมืองแหละ ทำด้วย ทำเวียงคือวังเนาะ ทำด้วยไม้จันทน์หอม ไม้จันหอมรอบพระนคร ให้บุรีจันทร์เป็นเจ้าครองแล้วเรียกชื่อเมืองว่าเวียงจันทบุรี อันนี้คือสรุปจากหนังสืออุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนม ไม้จันหอมทำไมจะต้องใช้ไม้จันหอมที่ยืนต้นตายหรือที่เรียกว่าตายพลาย เพราะไม้ที่ยืนต้นตายจะมีกลิ่นหอมมาก ใช้ทำหีบใส่เสื้อผ้า เครื่องกลึง เครื่องแกะสลัก ใช้ทำหวี ทำดอกไม้จันทน์ ทำธูป แล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ สามารถใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้โลหิตเสีย แก้กระหายน้ำ และแก้อ่อนเพลีย ส่วนน้ำมันหอมที่ได้จากการกลั่นชิ้นไม้สามารถปรุงเป็นเครื่องหอม เครื่องสำอาง ใช้เป็นยาหอมบำรุงหัวใจได้ ทำไมถึงใช้ไม้จันหอมในพระราชพิธี เหตุที่ใช้ไม้จันหอมในพระราชพิธี เพราะว่าไม้จันหอมถือเป็นไม้ที่มีค่าหายากจัดเป็นไม้มงคลชั้นสูง คือคนไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว เรามีความเชื่อว่าไม้อะไรที่มีกลิ่นหอม ไม่ว่าจะหอมที่เนื้อไม้ หอมที่ใบหรือหอมที่ดอก ที่เป็นกลิ่นหอมทั้งหลายอ่ะ เขาเชื่อว่ามีเทวดารักษา เพราะฉะนั้นไม้จันหอมเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลชั้นสูงมาก เพราะหอมที่เนื้อไม้ แล้วก็เป็นไม้ยืนต้น ก็จึงถูกนำไปใช้ในงานพระราชพิธีมานับตั้งแต่สมัยโบราณ ยุคพุทธกาล มาจนถึง ในยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นสมัยอยุธยากรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็ยังพบประวัติที่ระบุในจดหมายเหตุว่าไม้จันหอมเป็นเครื่องเครื่องหมายบรรณาการที่สำคัญในช่วงเวลาดังกล่าว แต่ประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าไม้จันหอมที่ใช้อะค่ะ ถ้าเป็นอินเดียเขาก็ควรจะใช้ต้นนี้มั้ง แต่ด้วยความที่ต้นเนี้ยก็มีในอินเดียและพม่า เราก็ไม่รู้ว่าระหว่างสองต้นเนี้ย เขาใช้ต้นไหนกัน แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเป็นการสำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูงของไทยแต่โบราณจะใช้ไม้จันหอมของอินเดียสำเร็จโทษนะคะ แต่ส่วนไม้ที่ใช้ทำพระโกศ หรือทำพระเมรุ พระเมรุมาตรต่างๆเนี่ย จะต้อง ใช้ไม้จันหอมของไทยหรือจันหอมพม่า พิธีตัดไม้จันหอมเนี่ยก็เป็นพิธีสำคัญมากนะคะ เขาจะมีการเลือกไม้เอาไว้ หลังจากนั้นก็จะมีการบวงสรวงรุกขเทวดาบวงสรวงเทพาอารักษ์ที่รักษาต้นไม้ แล้วก็ มีการตัดคัดเลือกไว้เป็นเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังไม่ตัดจริง ต้องรอให้ช่างสิบหมู่มาออกแบบ แล้วหลังจากนั้นก็ ให้พราหมณ์มาทำพิธี อ่านโองการและตัดต้นไม้ตามฤกษ์นะคะ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็จะมีเขียนบรรยายเอาไว้ อย่างละเอียดเลย ในพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถูกคัดเลือกสี่ต้น ซึ่งเป็นการคัดเลือกร่วมกันระหว่างสำนักพระราชวังกับหัวหน้างานโหรพราหมณ์ ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า เลือกเอาไม้ต้นตายพายตามธรรมชาติ มีกลิ่นหอม ลักษณะต้นไม้เปลาตรง ขนาด ความโตก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงสองร้อยสาม เซนติเมตร และมีความสูง สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมตร ก็จะตั้งโต๊ะบวงสรวงเครื่องสังเวยนะคะ หลังน้ำเทพมนต์เจิมบริเวณต้นไม้ แล้วก็ลงขวานทองที่ต้นไม้จันหอม โดยไม้จันหอมที่ใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ จะเลือกมาจากป่าในเขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งถือเป็นแหล่งสำคัญที่เป็นแหล่งไม้จันหอมที่มีคุณภาพดี ในอดีตเคยมีการนำไม้จันหอมมาใช้ในงานพระราชพิธี พระบรมศพและพระศพหลายครั้ง เช่นเมื่อคราวงานพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี งานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ งานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี รวมถึงงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระมหาสังฆราชเจ้า สกลมหาสังฆปรินายก จึงกล่าวได้ว่าไม้จันหอมต้นนี้ค่ะ เป็นไม้ที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ พันธุ์ต้นที่ใช้ทั้งหมดจะมาจากป่ากุยบุรี ของประจวบคีรีขันธ์นะคะ แต่ว่าโซนของการกระจายพันธุ์ของไม้จันหอมก็มีอย่างที่ได้กล่าวเอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของไม้จันหอมกับพระราชพิธี แล้วก็หลังจากที่เราพูดถึงไม้จันทน์ต่างๆจนครบแล้ว เราก็จะจับคู่ระหว่างต้นไม้กับเครื่องยาในตำรับยาไทย ต่างๆนะคะ ให้ ได้ ร่วมศึกษาข้อมูลกันอีกสักที ซึ่งมีความซับซ้อน มีความ มีความซับซ้อนเป็นอย่างมากกับเครื่องยานะคะ บางทีมันไม่ได้ตรงต้นตรงตัวตรงชื่อเหมือนตามที่เรียกกัน ก็เอาเป็นว่าจบเรื่องของ ไม้จันหอม ในส่วนของ พระราชพิธีในส่วนของความเป็นไม้มงคลชั้นสูง เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปใน เครื่องยาประเภทไม้จันทน์ตัวต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดี